สำหรับใครที่มีข้อสงสัยว่าโครงการ DEPA Mini Transformation Voucher สมัครยังไง ใช้งานยังไง ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง วันนี้เรามีคลิปการใช้งานง่ายๆ มาสาธิตให้ทุกท่านดูกันครับลำดับแรกเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาครับ ผมขอแนะนำให้ใช้เบราว์เซอร์ Chrome นะครับ เพราะเป็นเบราว์เซอร์ที่เสถียรที่สุด จากนั้นให้ท่านพิมพ์ URL ecatalog.depa.or.th ตามที่ท่านเห็นในหน้าจอนี้เลยนะครับ แล้วให้เลือกที่เมนูเข้าสู่ระบบ ท่านจะเห็นประเภทการเข้าสู่ระบบ ให้เลือกเข้าสู่ระบบสำหรับผู้ซื้อนะครับ แล้วกรอก username password เดียวกับที่ท่านสมัครเป็น DEPA Member จากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบกันได้เลยครับอ้อผมลืมบอกไป หากท่านยังไม่ได้เป็นสมาชิก DEPA Member ให้คลิกลงทะเบียนเพื่อสมัครเป็น DEPA Member ก่อนนะครับ กลับมาที่หน้าจอเดิมกันต่อครับ เมื่อท่านคลิกเข้าสู่ระบบ ท่านจะพบกับหน้าจอบัญชีของฉัน ในส่วนของหน้าจอที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ จะเป็นหน้าจอหลักที่ท่านสามารถเลือกดูสินค้าต่างๆ ที่อยู่ในระบบ e-catalog ครับ ซึ่งมีการแบ่งเป็นหมวดหมู่ต่างๆ เอาไว้ ผมขอยกตัวอย่างหมวดหมู่ธุรกิจร้านค้าและบริการ สมมุติว่าผมสนใจอยากซื้อ POS มาใช้กับธุรกิจของผมสักตัว ผมก็คลิกเข้าไปดูว่ามี product อะไรที่น่าสนใจ และตรงกับความต้องการของผมบ้าง สมมุติผมเลือกตัวนี้แล้วกันครับ Business Plus POS พอคลิกเข้ามาแล้วท่านเห็น 3 ปุ่มนี้ไหมครับ เปรียบเทียบสินค้า แชท และขอคูปอง ท่านสามารถกดเพื่อเปรียบเทียบสินค้าที่สนใจ หรือแชทไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางผู้ขายก่อนก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมขอพูดถึงการขอคูปองเลยแล้วกันครับ คลิกไปที่ขอคูปองกันเลยครับ พอเข้ามาท่านจะเจอ pop-up เด้งขึ้นมาให้เลือกแคมเปญครับ สามารถกดเลือกแคมเปญกันได้เลย ท่านจะพบกับหน้าจอให้เลือกหน่วยร่วม ขั้นตอนนี้เลือกหน่วยร่วมในพื้นที่บริการของท่านกันนะครับ โดยผมขอเลือกสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเป็นตัวอย่างครับ หลังจากเลือกหน่วยร่วมเรียบร้อยแล้ว ท่านจะได้พบกับหน้าจอแบบนี้ครับ นั่นคือหน้าจอแสดงรายละเอียดของคูปอง ท่านสามารถเลือกสร้างการขอสนับสนุน เพื่อยื่นเอกสารเข้าระบบกันได้เลยครับ แต่เนื่องจากคูปองมีวันหมดอายุ ผมแนะนำว่าก่อนที่จะถึงขั้นตอนนี้ ให้ท่านเตรียมเอกสารทั้งหมดให้เรียบร้อยก่อน ไม่เช่นนั้นแล้ว ท่านอาจจะยุ่งจนลืมมาแนบเอกสารทำให้คูปองหมดอายุก่อนได้ครับ โอเคครับ เมื่อเราเตรียมเอกสารทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว เรามาทำการแนบเอกสารเข้าไปในระบบ ตามหัวข้อที่ระบบกำหนดกันได้เลยครับ ส่วนตรงนี้ต้องแนบเอกสารที่เกี่ยวข้องให้ครบนะครับ ถ้าแนบไม่ครบ ท่านจะไม่สามารถกดส่งเอกสารได้ เดี๋ยวเรามาลองทำไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เอาเลยครับ ครบแล้วกดส่งเอกสารกันได้เลยครับ ส่วนนี้จะเปรียบเสมือนภาพรวมรายละเอียดการขอสนับสนุนทั้งหมดครับ มีทั้งข้อมูลผู้ซื้อ ผู้ขาย และข้อมูลสินค้าที่เราซื้อครับ สถานะการเบิกจ่ายก็โชว์ให้ท่านเห็นในที่นี้เช่นกัน โดยท่านสามารถตรวจสอบและติดตามสถานะการขอทุนสนับสนุนที่หน้าจอนี้นะครับสำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถดูข้อมูลได้ที่หน้า www.depa.or.th/smedigitalcoupon ได้เลยครับ
หลังจากที่เมื่อกี้ผมได้อธิบายถึงเรื่องของขั้นตอนของการจ่ายตัว รายละเอียดการขอรับสนับสนุน คูปองดิจิตอลรายละไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยทางเดป้าเราพยายามที่ทำให้ทางชุมชนเนี่ยเข้าใจง่ายๆ โดยการทำ ลักษณะของการเบิกจ่ายของเอกสารทั้งหมด อยู่ด้วยกันทั้งหมดจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเอกสารอยู่ด้วยกัน 8 ขั้นตอน แต่ว่าเนื่องจากว่าทางเดป้ากับธกสร่วมกันเนี่ยเราพยายามที่จะทำให้มันง่ายที่สุด ในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับทางชุมชนนะครับ ก็พยายามที่จะลัดขั้นตอนมาให้ท่านละตอนนี้ให้ท่านเข้ามาสู่ระบบการเลือกระบบดิจิตอลซึ่งเป็นขั้นตอนที่ 3 1 กับ 2 เนี่ยทางธกสดำเนินการให้แล้ว แต่ว่าธกสไม่ทราบหรอกว่าท่านเนี่ยจะเลือกใช้ระบบอะไร เขาก็เลยพยายามที่จะมาให้ท่านเนี่ยเป็นเลือกระบบดิจิตอลจากภาพเมื่อกี้ที่ผมพยายามอธิบายให้ท่านดูว่ามันจะต้องเข้ามาในหน้าของเว็บไซต์ depa ecatalog.depa.or.th ทางแรกก็คือเลือกผ่านระบบกับอีกช่องทางหนึ่งท่านไม่ทราบเลยเนี่ยท่านก็จะต้องเดินไปหาพนักงานเจ้าหน้าที่ธกสในพื้นที่ของท่าน ที่ให้เขาอำนวยความสะดวกให้ พอท่านเลือกระบบเทคโนโลยีเสร็จแล้วเนี่ยท่านเห็นไหมครับว่าผมพยายามจะข้ามขั้นตอนเลย 4 ไม่ต้องละเข้ามา 5 เลย ติดต่อซื้อขายกันเลย กับผู้ให้บริการดิจิทัลพอติดต่อซื้อขายดำเนินการติดตั้งอะไรเสร็จแล้วเนี่ย ก็มาสู่ขั้นตอนของการเบิกจ่าย เอกสารส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอกสารของทางชุมชนเนี่ยธกสสำนักงานใหญ่ก็ได้เก็บเอกสารของท่านไว้เกือบหมดละนะครับผมที่ยังขาดอยู่น่าจะประมาณสัก 2-3 รายการ ใบสมัครเขามีละ สิ่งที่จะต้องมีเพิ่มเติมก็คือว่าเรื่องของใบเสร็จ รับเงินจากการติดตั้งเทคโนโลยี ภาพถ่ายก่อนหลังการใช้งาน ภาพถ่ายนี้สำคัญนะครับ ภาพถ่าย ก่อนหลังการใช้งานเนี่ยก็คือวันที่ท่านนัดให้เขาติดตั้งเนี่ยท่านก็ให้ผู้ให้บริการดิจิตอลเนี่ยถ่ายรูปให้ก่อนก็ได้ครับ นะครับผมถ่ายรูปก่อนการติดตั้งอีกรูปหนึ่งก็หลังการติดตั้ง เอกสารอีกตัวหนึ่งคือเรื่องของหน้าสมุดบัญชีธนาคาร ตัวนี้สำคัญนะครับ ขอเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวอยู่นะครับผมเพราะว่าทางธกสเนี่ยจะทำการโอนเงินให้ท่าน เข้าสมุดบัญชีที่ท่านให้กับทาง ธนาคารไว้นะครับผมพอหลังจากที่เอกสารทั้งหมดของท่านสมมุติว่าเรียบร้อยหมดแล้วเอกสารทั้งหมด ท่านก็ยื่นเอกสารนั้นแหละครับให้กับธกส.ในพื้นที่ของท่านหรือถ้าท่านสามารถทำผ่านเว็บไซต์ได้เนี่ยท่านก็เข้าไปเลือกในระบบแล้วก็แนบเอกสารได้เลยมันทำได้ทั้งสองทางหลังขั้นตอนนั้นก็จะเป็นขั้นตอนที่7ยื่นเบิกรับค่าใช้จ่ายเอกสารในขั้นตอนที่7เนี่ยทางธกส.ในพื้นที่ก็จะส่งเอกสารกลับมาที่สำนักงานใหญ่เพื่อที่จะทำการตรวจเอกสารแล้วก็ทำการเบิกเงินคืนให้ท่าน พอขั้นตอนที่8เนี่ยท่านได้รับเงินสนับสนุนละก่อนที่ท่านจะได้รับเงินสนับสนุนทางธกส.สำนักงานใหญ่หรือธกส.ในพื้นที่ก็จะแจ้งกับท่านว่า จะมีเงินสนับสนุน 10,000 บาทโอนไปที่บัญชีของท่าน ถ้าท่านดูและมันยากไปหรือไม่สามารถจะทำได้ก็อย่างที่ผมบอกแหละครับว่ามันมีขั้นตอนมีกระบวนการ มีเครื่องไม้เครื่องมือในการช่วยท่านถ้าท่านมีลูกถ้าท่านมีหลานที่มีความรู้เรื่องของเทคโนโลยีดิจิตอลลองให้ลูกหลานท่านเข้า ระบบไปเลือกดิจิตอลให้ท่านแต่ถ้าเกิดว่าในชุมชนท่านไม่มีเลยไม่มีน้องๆหรือไม่มีผู้ที่มีความรู้เรื่องดิจิตอลเลยท่านสละเวลาสักนิดนึงครับ ไปที่ธกส.ในพื้นที่ของท่านลองไปคุยกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ พอเลือกเสร็จต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของท่านละท่านจะต้องทำการ คุยกับผู้ให้บริการนั้นๆว่าเขาพร้อมที่จะขายให้ท่านไหมเขาพร้อมที่จะไปติดตั้งให้ท่านไหมท่านก็คุยกับเขาตกลงปรงใจนัดวันเสร็จติดตั้งกันปุ๊บสิ่งที่สำคัญคือท่านจะต้องเตรียมเงิน เพราะท่านจะต้อง ออกเงินไปก่อนเนาะอันนี้เราเป็นข้อตกลงกันตั้งแต่เริ่มต้นนะครับผมว่าพอเขามาติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็จ่ายเงินให้เขาแล้วให้เขาถ่ายรูปก่อนหลังการติดตั้งเทคโนโลยีแล้วก็ให้เขาออกใบเสร็จให้ท่านด้วยนะครับอันนี้สำคัญท่านก็รวบรวมเอกสารทั้งหมดนั่นนะครับเอากลับมาให้กับเจ้าหน้าที่ธกส.ของท่านอีกรอบหนึ่งพอหลังจากนั้นพอส่งเอกสารเสร็จท่านก็รอเจ้าหน้าที่แจ้งว่าจะได้รับเงินคืนเมื่อไหร่นะครับเป็นอันจบกระบวนการของการส่งเสริมสนับสนุนของทางเดป้านะครับผม มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับตัวคูปองตัวนี้จริงๆแล้วมีจำนวนจำกัดแต่ทางธกส.ในพื้นที่เลือกท่านท่านอย่าปฏิเสธคูปองนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่ช่วยเหลือในการนำร่องในการประยุกต์ให้ท่านเอาเทคโนโลยีดิจิตอลไปเริ่มทดลองใช้ นะครับผม